Comment will appear here. ทุกคนเข้ามากันหรือยัง ไม่ได้เอามาฮะ มาแล
สวัส้ดีค่ะ
วสวัสดีค่ะคุณวชิ
คนสิบสองคนสวัสดีค่ะ <coughs> สิบห้าคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณ เอ๋ย เอ้ย เอ๋ย
มาแล้ว มาแล้วค่ะ ยี่สิบสองคน
สวัสดี
สวัสดีทุกคนที่กำลังชมไลฟ์สดในตอนนี้
ดีค่ะ
เวลานี้ เราเหมือนหมากันจริงๆเลยอะ
ผมพี่สีเดียวกับหูหมาเลย สวัสดีค่ะ ยี่สิบห้าคน ยี่สิบหกคนที่เข้ามานะคะ
<laughs> เราก็จะไม่พูดอะไรนะคะ เราจะอ้าปากให้หูมันกระดิก
เราทุกคนเข้ามาพร้อมกันนะคะ วันนี้เรามีอะไรจะมาบอก
คนก็ตื่นเต้นไปสิ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขายของหน่อย
ได้เลยวันนี้มาขายของอีกแล้วค่ะ
<laughs> รับบทแม่ค้าอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณแม่ค่ะ
วันนี้มารับบทแม่ค้ากันนะคะ สามสิบคนแล้ว
ไปเลยดีไหมคะ ไปเลยเนาะ
เริ่มแล้วกัน เริ่มเลยแล้วกัน
ก็วันนี้นะคะ วันนี้เรามาขาย
<laughs> ไม่ไทยอิน ไม่ไทยอิน ไม่แบบ แบบเบลนขาย
วันนี้เราจะมาบอก <laughs> เราจะมาพูดถึง photocard set ของเรา
ใช่ค่ะ อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ พวกเราก็ขาย photocard set นะคะ ของเพลงอยากเจอเธอแล้ว ที่เป็นเพลง side track ของพวกเรานะคะ บอกว่ามันคุ้มมาก
ใช่ เพราะว่ารูปเซตนี้คือมันสวย
ๆเออ
มันแบบ มันมีความแบบพื้นหลังเอย
เออ
ไฟเอยชุดเอย
เออ
อะไรอย่างนี้ ก็เลย ไปเลยเหรอไกลจัง ไปไหน
ไปไหน
<laughs> อย่าเพิ่งไป
นะคะ
ก็
ก็แบบว่าเป็นเพลงที่ออกมาล่าสุดของพวกเรา
อ่า ล่าสุด
ใช่ค่ะ แล้วเราก็ทำเป็น photocard set ออกมานะคะ ที่ขายแล้วด้วย เปิดขายมาแล้วค่ะ
ใช่
แล้วก็
จะขายตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบสอง
ใช่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า ค่ะ แล้วก็จะปิดค่ะ มี photo set เซเลอร์มูนปะคะ ก็ต้องซื้อเพื่อจะดูว่ามีเซเลอร์มูนอยู่ในนี้ไหม
อาจจะมีดวงดาวอะไรสักอย่างอยู่ในนี้ ดาวลูกเจี๊ยบ
นี่มีคนบอกว่าโชว์ลูกสักหนึ่ง รอดูนี
อ่า
่
ก็ในเซตอันนี้นะคะ มันจะประกอบไปด้วย photo set
อืม
สามใบ
อืม
แต่มาจากกี่ใบสิบสี่
มาจากสิบสี่ ใบค่ะโดยมันก็จะมีแบบ
ใช่ค่ะ
สิบสี่ แบบอะค่ะ แต่ว่า
สิบสี่แบบแต่เราจะสุ่มมาในเนี้ยแค่สามแบบ
ใช่ แล้วก็
นะคะ
มันก็จะมี เอส เอส อาร์ อยู่ใน photo set ด้วย สองแบบ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ได้ทุกคนก็จะแบบพิเศษหน่อยนะคะ
อ่า ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราจะวนมารายละเอียดนะคะแล้วก็ในนี้ก็จะมี
ใช่
trading card ด้วยอีกสองใบ
อือฮึ Trading card จะเป็นแบบการ์ดแบบใบเล็กๆ อะไรอย่างนี้สองใบ
ใช่ค่ะสุ่มสองใบจากเท่าไหร่แปดแบบ
จากแปดแบบใช่
อ่า
แล้วก็
แล้วก็
จะมี
มีโพลารอยด์
โพลารอยด์ด้วย
ใช่โพลารอยด์เนี่ยได้หนึ่งใบ
คุ้มมาก ใช่ หนึ่งใบจากแปดแบบแต่คุ้มมากมันเป็นโพลารอยด์แบบโพลารอยด์อะค่ะทุกคน
แต่คุ้ม
แบบโอ้ยโพลารอยด์
โพลารอยด์
แล้วรูปก็แบบว่าน่ารักด้วยอะ
เออเรา
แต่ว่าแบบไม่ต้องลุ้นเลยนะทุกคนก็คือแบบทุกคนจะได้หกใบแบบที่เราพูดมามี photo set มี trading card มีโพลารอยด์ก็ทุกคนจะได้แบบ
ก็คือได้ทั้งหมด
ได้แน่ๆ แต่ว่าอยู่ที่ว่าทุกคนจะได้แบบแบบไหนที่สุ่มไปอะไรอย่างเงี้ย
จะได้แบบไหน
<laughs> มีคนบอกว่าเป็นรูปเกสสิบสามแบบ
เป็นรูปเกสิบสามแบบ
ดีนะ แกงกันไปเลยสิ
อ่า แล้วก็
ราคาเท่าไหร่ก่อนอันเนี้ย
ก็แค่สองร้อยห้าสิบเองทุกคน
เออมันแค่สองร้อยห้าสิบบาท แต่ทุกคนจะได้แบบ อุ๊ย เห็นไหมอ่ะ
เห็นครึ่งหนึ่ง
เห็นตาใครพอ
ตาหวาน
คุ้มไหมคุ้มไหม
ตาหวานของใคร
คุ้มมาก
มันคุ้มมาก
เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูว่ามันแบบว่าจะประกอบไปด้วยแบบอะไรบ้าง เราจะแบบ spoil นิดหน่อยแต่ว่า
สปอยนิดหน่อยค่ะ
จะบอกว่า photocard set ครั้งเนี้ย เรามีสิทธิ์วิดีโอคอลด้วย
ใช่ ก็คือการ์ดใบนี้
ใช่ ก็คือเอางี้ดีกว่า
อ่า
ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าแบบว่าเราก็มีเปิดวิเอ้ยสิทธิ์วิดีโอคอลด้วยแล้วครั้งนี้เราเปิดกันสี่สิบสิทธิ์สี่สิบนะทุกคนไม่ใช่แบบยี่สิบเหมือนครั้งที่แล้ว
อืม
ก็คือทุกคนจะได้แบบสุ่มกับ member แบบถึงคนละสิบสิทธิ์เท่านั้นก็คือมากกว่าครั้งที่แล้วแบบสองเท่าเลยเนาะ
ใช่
ใช่ แล้วก็แบบราคาสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่พิเศษที่ทุกคนจะได้ไปกับ photocard set ครั้งนี้ก็คือจะมีเป็นใบ thank you เรียกว่าใบ thank you นะคะ ใบขอบคุณ ก็ไม่ใช่ใบแค่ขอบคุณเฉยๆเนาะเราก็จะใช้ใบเนี้ยแบบต้องเก็บเอาไว้ลงทะเบียน
อ่า
เพื่อจะลุ้นรับสิทธิ์วิดีโอคอลกับพวกเราค่ะ ในใบนี้ก็จะมีแบบ number เนาะแล้วแบบว่าทุกคนก็จะต้องใช้ใบนี้ไปลงทะเบียน
อืม
แล้วก็ถ้าได้สิทธิ์วิดีโอคอลก็ต้องใช้ใบนี้ในการยืนยันสิทธิ์เพื่อจะวิดีโอกับพวกเรา เพราะฉะนั้นใบนี้
เพราะฉะนั้น ห้ามหายเด็ดขาดนะคะ
your
เก็บเอาไว้นะคะ
ถ้าหายเป็นไงคะ
ถ้าหายก็
หายก็ไว้เจอกันต่อหน้าแล้วกันเนาะ
โอ้ย อื
คงไม่ได้วิดีโอคอลกันก็รอไป
ม ใช่ก็คือ
อีกครึ่งปี
<laughs> บอกว่าสำคัญกว่าลูกเราอีก
<laughs> แล้วสรุปอะคนซื้อไปโยนรูปทิ้งอะแล้วเก็บมันเอาไว้
เก็บอันเนี้ยเก็บอันเนี้ยไว้อ่ะ ทำไงอ่ะ สำคัญมาก
ห้ามหายนะคะ แล้วก็ ห้ามทิ้งด้วย
ไม่ใช่แค่กระดาษนะคะการ์ดใบนี้
มันไม่ใช่แค่แบบขอบคุณเห็นแบบ thank you อุ๊ย
เฮ้ย ทิ้งไปเลย
ขอบคุณอะไรขอบคุณมากอะไรอย่างงี้ไม่ใช่นะคะ ต้องเอาไว้ยืนยันสิทธิ์กับ PRETZELLE นะคะ เพื่อที่จะเอามาแบบว่าลุ้นรับสิทธิ์วิดีโอคอลสี่สิบสิทธิ์ค่ะ
โอเค
ต้องเก็บอย่างดีใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเก็บการ์ดด้วยนะคะทุกคน
เก็บการ์ดด้วยนะคะ
อ่ะแง้มแย้มพี่เกดให้พี่เกดเลือกรูปหนึ่งให้แฟนคลับดูจาก photo
มา
อันนี้ดีกว่า
set
เราจะมา
อยากอยากเห็นอันไหนก่อน มี photo set มี
อ่า
trading card แล้วก็มีโพลารอยด์
โพลารอยด์
อ่
อยากอยาก
เราจะให้
า
ให้แบบ
ดูสัก
เออสักนิดสักหน่อย
หนึ่ง
ถ้าหายก็จะอดคอเธอแล้ว
จะอดคออดคออยู่แล้ว
อดเจอเธอแล้ว อดคอเธอแล้ว
มีด้วยกันเก็บไว้ใต้หมอนใช่ค่ะทุกคน มีด้วยกัน photo set trading card โพลารอยด์อยากดูอันไหนก่อนค่ะ แบบคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ
เออ เก็บไว้ใต้หมอนอะมาอีกทีอะยับเราไม่เห็นเลขอะไรแล้วอะเป็นแบบเปื่อยๆอะ
เลขแบบ ละลายไปกับหมอนไปแล้วโพลารอยด์มีคนบอกว่าโพลารอยด์
อ่า เห็นโพลารอยด์มา
โพลารอยด์เหรอ ไหนดูซิโพลารอยด์นี่เรามีแบบ
สุดพิเศษ
โพลารอยด์นี่อาจจะให้ดูยากนิดนึงนะคะ
แปดแบบเลยนะ
เพราะว่าพอดีมันพิเศษมากๆเลย
เออ มันพิเศษมากเลย
อาจจะได้ดูแค่ครึ่งรูป
อ่าความพิเศษก็คือเพราะว่าโพลารอยอ่ะจะเป็นชุดที่ไม่มีใน เอ็ม วี
เป็นชุดที่ไม่มีใน เอ็ม วีใช่
ซึ่งแฟนคลับจะไม่เคยเห็น PRETZELLE กับชุดนี้มาก่อน
มีคนบอกว่าอยากเห็นใบ thank you ค่ะ
Thank you เอาไปเลยค่ะ
ได้ดูเต็มๆไปเล
เนี่ยทำไงนะเป็นแบบ
ย
ยูทูบเบอร์อ่ะ นี่นี่นี่แน่
แคปไปเลยไหมคะ
ไหนเอารูปไหนดีอ่ะ มันก็จะมีแบบว่าเป็นแบบพวกเราใน setting อยากเจอเธอแล้วนั่นแหละ แต่ว่าเป็นชุดที่ไม่มีในเอ็ม
อ่า อ่าเป็นชุดที่ไม่มีใน
วี
เอ็ม วี
คนนี้ไหม
ใบเดียวกับเมื่อวานเลย
เอาจริงเหรออ่ะไม่เอาละ
อ่า โอเคเปลี่ยน
อันนี้ไหม
เอ้ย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 
เอาไหม
มืด มันมืดไหม
ไม่มืดน
มัน
มันจะเห็นชัด
ะ
โอ้ยให้เขาเห็นเธอะลูก
ปะ อ่ะ อันนี้คนนี้ คนนี้ คนนี้
อ่ะอ่ะได้ได้ได้คนนี้ก็ได้ นั่นนะ
ก็คือไม่ใช่ชุด เอ็ม วี นะทุกคน อันนี้คือเป็นโพลารอยด์แล้วแบบ
มีคนบอกว่า
คุณภาพอย่างดี
ใช่เพราะว่ามีคนบอกว่าความพิเศษของโพลารอยด์คือตกน้ำแล้วจะไม่จมแน่
ถูกค่ะ โอเค
ๆ โอเค
เอ้ยหมวกดำว่ะหมวกด
ใครเนี่ย
อ่า หมวกดำกับสองนิ้ว นี่นะคะ ดูคุณภาพโพลารอยด์ของเราคือสุดปังนะคะ
เนี่ย ข้างหลังก็คือแบบเป็นแบบโพลารอยด์จริงๆ
อินสตา
แบบ Instax
อืม
อย่างดีนะคะทุกคน
ใช่ โพลารอยด์นี้เราจะให้เห็นแค่ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามันสุดพิเศษจริงๆนะคะ
ใช่ แล้วมันไม่ได้สุ่มด้วยนะ มันมันสุ่มจากแบบแหละ แต่ทุกคนก็คือจะได้โพลารอยด์แบบสักใบหนึ่งไปอ่ะ
ได้แน่นอน ใช่
คุ้มมาก
มันน่ารักตะมุตะมิตะมุตะมิมาก แล้วก็
smooth สมี smooth สมี trading card หรอ
อะไรต่อดี trading card
trading card
อันนี้อุ่มชอบมากเลย อุ่มชอบ
ใช
trading card
่ ใบไหนดีล่ะใบไหนวันเมื่อวานเขาเอาโชว์ใบไหนไปแล้วอะเอาใบนี้ไหม
สวยสวย
ใบนี้น่าจะยังไม่ได้โชว์
ใบเดียวกับเมื่อวาน
เอา
ก็คือทุกคนเลือกแต่ไอซ์อะ
ใจตรงกันนะ
เอา
นี่ไงก็เลือกเลือกไอซ์ไง
นี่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 
วันนี้ก็เลยเลือก
อันนี้
คนนี้คนนี้
คน
ไอซ์อีก
คนนี้
นี้ก็ได้
เฮ้ยเขินเอา
เฮ้ย
อันนี้ก็เห็นดิ
คนที่ไม่อยู่ที่นี่ดิ
นี่ก็เห็นดิ เป็นอย่างนี้หรือเป็นอย่างนี้
ไม่อันนี้ให้ดูได้ปะ
อันนี้เป็นอันนี้
ให้ดูให้ดู
จริงๆให้
อันนี้ให้ดูได้
ให้ดู
จริงๆอ่ะทีมงานให้ดู
จริงเหรอ
ใช่
แบบให้ดูอะค่ะ
ให้ดู ทีมงานอยากให้ดูแต่สาวๆคือแบบให้ดูแค่นี้ละกัน
ให้ดูให้ดูได้แต่ให้ดูไกลๆหน่อย
เออ
นี่นี่ อัน
อ่
คือแบบให้ดู
นี้นะ
า
เลย
ข้างหลังเนี่ยจะมีลายเซ็นของพี่อุ๋มอิ๋ม
อันนี้มี อันนี้เรียกว่า trading card นะคะ
ไหนอ่ะ นี่
ที่จะทุกคนจะได้ไปสองใบนะคะในเซต่นี้นะ
ใช จากแปดแบบกันเลยทีเดียว เราจะเปิดแล้วนะ เปิดเลยนะ
เปิดเลย
ให้เขาดูเธอหนู
หนึ่งสองสาม
ไม่ห้ามนะหนูนะไม่ห้ามน้องนะปล่อยทุกคนจะได้เห็นแค่ไหนก็อยู่ที่เกสแล้วแหละ
ไม่แบบอยากให้แบบว่าทุกคนมีแบบโมเมนต์ที่แบบ
First impression
เออ แบบเปิดมาเจอเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบ
อ่าอ่า อ๋อ
เราเชื่อว่าแบบทุกคนที่มาดูไลฟ์ก็แบบอาจจะมีสั่งๆกันไปบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
ไอ้ยัง แต่ใบนี้สวยมากเลยนะ
เห็นไหมอันนี้คือ trading card นะคะไม่ใช่ใครที่ไหน
นี่นี่นี่
มันจะไปขึ้นในนั้นปะมันไม่ขึ้น
มันไกลไง
อ่า
หูบังอ่ะ
นะคะมันสวยจริง
นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะ อีกสักใบไหม
ๆอีกสักใบไหม
ใครดีคนนี้ไหม คนนี้ไหม
อ่า
นี่นะคะ
ตัวท็อปดิเอาตัวท็อปตัว
ไปนู้นไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลย
คนนี้นะ
ท็อป
อ่า
ตัว
คะ
ตัวท็อป
จี๊ดตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดเอาตัว
มี
หนึ่ง
จี๊ด
ลายเซ็นด้วย
สองสาม
เอาอีก
หนึ่ง สอง สาม
ให้เขาดูไกลขนาดนั้นแล้วยังจะแป๊บเดียวอีกนะอ่ะให้ดูเลยว่ามันชัดมาก
เห็นไหม เนี่ย
มันชัดมากมันมีแสงไฟอะไรเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยนะคะทุกคนมันสวยจริงๆอันนี้ที่มันไม่ได้ห้ามเลยนะคะว่าไม่ให้ดูแต่พวกเราทำตัวอย่างนี้ทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ ดูดิ
ทีมงานอะบอกว่าเปิดให้ดูเลย
ไม่
เอออยากให้แฟนคลับได้เห็นว่าสินค้าที่จะได้เนี่ยเป็นแบบไหน
เออ
เดี๋ยวให้ไปลุ้นกันเองไง แบบว่านี้นะคะ ข้างหลังก็จะเป็น
อืม
missing you กับมีลายเซ็นของพวกเรานะคะ เป็นแบบ
ใช
แล้วก็มี
่
pretzelle เล็กๆอยู่ตรงนี้
ใช่
เหมือนชอบเล่นนะเหมือนสนุกอะ
เหมือนลุ้นๆกันนิดนึง
เออมีคนบอกว่าทำไมไม่ให้ดูของตัวเอง
มีคนบอกสักป้าบไหมเกสก็ดีนะ
อืม
ไม่ก็ถ้าทุกคนซื้อแล้วก็จะได้แบบตื่นเต้นเวลาแกะออกมา
ทุกคนก็จะได้เอามาอวดกันไงเราก็ยังไม่อยากอวดตอนนี
ใช้
ใช่ไหม่ เราก็จะรอดูจากทุกคนมาต่อไปก็เป็น
ต่อไปจะเป็น photo set มีสิบสองแบบนะคะ
photo set สามใบ ที่ทุกคนจะได้สามใบ
แต่ว่าทุกคนจะได้สามใบ
สิบสองแบบ ละลานตามาก
จะเรียกว่า เอ้ย สิบสี่แบบ ใช่
นะพี่เลือกละ
มันจะมีเฮ้ย เดี๋ยว มันจะมี ต้องบอกเขาก่อนว่ามันจะมีเซตแบบ close up
อ่า
แบบว่า close up คือแบบนี้
ใกล้กลางไกล
close up คือแบบนี้
อ๋อ
อันนี้ อันนี้ close up อันนี้ mid
ไม่ไม่ไม่อันนี้จะเป็น เอส เอส อาร์
เออเออ
เพราะว่ามีสองคน
เออเราบอกเขาเลยเหรอ
อะไรที่ให้บอกอ่ะ
มันโดนไล่ออกไหมอะ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วไปพี่อุ๋มไปให้สุดยังไงลูกคู่ยังไง
อะไรที่ให้บอกไม่บอก
ไอ้บอกอ่ะ
อะไรที่ไม่ให้บอกพูดทั้งหมดเลย
นั่นแหละค่ะก็
โอ้ยขอโทษ
จะมี photo set ก่อนนะคะ ก็จะมี close up ก็คือแบบใกล้นิดนึง แล้วก็ middle ที่แบบครึ่งตัว แล้วก็จะมีเซตถ่ายคู่กับไมค์ค่ะทุกคน อย่างที่ทุกคนเห็นใน เอ็ม วี นะคะ เราจะมีไมค์ทองคำกันให้แต่ละคนนะคะ ก็จะเป็นเซตที่พวกเราถ่ายกับไมค์ทองคำขำอะไร
ให้ดู photo set ดีกว่าพี่อุ๋ม
เราหยิบขึ้นมา เอส เอส อาร์ ดูกันไปเลย
ถูกปะเนี่ย
ถูกปะเนี่ย
อ่าอันนี้เราจะให้ดู photo set นะคะหนึ่งใบจากสิบสี่แบบนะคะอ่า
อุ้ย
เอ้ยใครอ่ะ
บอกขนาดนี้ไม่ต้องไปไกลแล้ว
โอ้ยใครอ่ะบอกเลยว่าสวยทุกใบนะคะ photo set trading card ก็ด้วยโพลารอยด์ก็ด้วยคือรอบนี้คือมันพิเศษมากจริงๆเพราะมันแบบสวงสวิงมากๆ
สวงสวิงมากๆ อันนี้ก็จะเป็นเซตไมค์ทองคำเนาะ
อ่าให้ดูเซตไมค์ทองคำก็คือดูไมค์ทองคำก่อน
นี่ไมค์สว่างมาก ไมค์มีแบบวิงวิงด้วย
ไมค์มีวิงวิงด้วยนะคะทุกคน
ตะการตาตาแตกกันไปเลย
สองร้อยห้าสิบคือได้แน่ๆหกใบใช่ไหมคะพี่เกด
ใช่ค่ะ
หกใบ
พร้อมสิทธิ์ลุ้นอะไรคะ
สิทธิ์ลุ้นวิดีโอคอล
ทั้งหมด
ทั้งหมด สี่สิบสี่
member ละ
member ละสิบ
คน
โอ้โ
คน
เมื่อเปิดลงทะเบียนต้องทำไงคะ
ห
ก็ต้องใช้ใบ thank you นะคะ ในการลงทะเบียนลุ้นนะคะ ต้องเน้นคำว่าลุ้นนะคะ คือทุกคนที่ซื้อเนี่ยก็จะแบบบางคนแบบโชคดีได้ก็ต้องมาลุ้นด้วยใบเนี้ยก่อน
มีสี่
เอาต้องเอามาลงทะเบียนก่อนนะคะ
อ่าก็คือ ใช่คือซื้อ photo set เนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีสิทธิ์ทันทีก็คือต้องลงทะเบียนก่อ่น
ใช ต้องลงทะเบียนกันให้เสร็จก่อน แล้วก็ต้องเก็บไว้ด้วย เพราะว่าถ้าสมมติคุณได้เป็นผู้โชคดีจริงๆ ต้องใช้ใบนี้ในการยืนยันเพื่อรับสิทธิ์ด้วย <laughs> มีคนบอกว่าไม่สวยมาก
เพราะฉะนั้นนะคะขอย้ำทีว่าห้ามทิ้งนะคะห้ามทิ้งนะคะใบนี้เก็บเอาไว้อย่างดีนะคะทุกคน
เก็บเอาไว้อย่างดีค่ะ ต่อไปดีกว่า มันจะมีเซตม่านแดงอะ เรียกว่าเซตม่านแดงได้เลย เพราะว่าเราเคยปล่อยเซตนี้ไปแล้ว เอารูปไหนก่อน รูปนี้ไหม นี่ไง
ได้ อันนี้คือแบบ
ไอเอ้ย
อันนี้
เมื่อกี้ อ๋อ เมื่อกี้เป็นแบบ middle
อันนี้ อ่า เอ้ย อันนี้ไม่ อันนี้เป็นเซตคู่ไม้
short อ่าแต่ว่า
อ่า
close up shot ก็จะ
อันนี้ close up ใช่ไหม
ประมาณนี้ ใช่ใช่ใช่ close up shot ก็จะประมาณนี้นะคะ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
<laughs> นี่
อ๋อ
นี่ อันนี้ก็จะเป็น close up นะคะทุกคน
close up นะคะ
มันก็จะแบบชัดเจนขึ้น แบบตาแตก ตาแตกขึ้นค่ะ นี่
มันสวยนะคะ
ชัดเจนมากน้ำแดงนะคะ เป็นอย่างนี้
อ่า
ปิดแหละ ไม่ให้ดู
แต่เราบอกว่าดูได้
ดูได้
แต่ PRETZELLE บอกว่า
ไม่ให้ดู
ไม่ดู
นี่มันก็จะใกล้ๆประมาณนี้
ใครใจร้ายคิดดูแล้วกันนะคะ
แต่ว่าเกณฑ์ให้เหตุผลแล้วว่าอยากให้ทุกคนมี first impression ไง
อ่า
พอเปิดมาแล้วแบบเอ้ยใช่ไหม
เออเห็นด้วยตัวเอง
นะคะทุกคน
มีคนบอกว่า spoil เอส เอส อาร์ หน่อยครับ
อุ้ย spoil ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
spoil ไปแล้วอ่ะ
spoil ไปแล้วไม่ใช่เบอร์ เอสเอส
เออ
อาร์
อ๋อ
อยู่นี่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 ยังไม่ยังไม่เกิดอะไรขึ้น นี่นะคะ ในมือเรากำลังถือ เอส เอส อาร์ นะคะ แต่เราไม่สามารถ
ดี
spoil ได้นะคะ
ดีละที่เราไว้ เอส เอส อาร์ เอาไว้ฝั่งน้องเกดอืม
ไว้ไกลๆ
มันเห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นเนาะนี่คือเอส
ไม่ได้เนาะ
เอส อาร์ นะคะทุกคน
ไม่ได้เลยอันเนี้ย เพราะว่ามันพิเศษพิเศษ
ใช่ มันแบบว่าเมื่อกี้เห็นผ่านๆว่าแบบว่ามีคนบอกว่าแบบ เอส เอส อาร์ เนี่ยแบบว่าต้องซื้อเยอะแค่ไหน หรือแบบว่าจะได้แบบปล่อยมาเยอะไหม
ตอนนี้เรายังไม่สามารถ
ก็ ยังไม่สามารถบอกได
บอกได้นะคะ ให้ทุกคนไปลุ้นเอานะคะ
้ ใช่ แต่บอกได้แค่ว่าแบบมันพิเศษจริงๆ มันแบบ วู้ มันแบบสวย ใช่ไหม
ใช่ เพราะว่าสวยจริงๆ อุ๋มยังแอบถ่ายรูปเอาไว้เลย
มีคนบอกว่า first impression เปิดมาสองทุกใบ
เอาไปแลกกันได้ไง ก็ไปแลกกัน
มันจะมีแบบคนดวงดีแบบ first impression คือแบบเป็นงี้แบบเป็นงี้มาสองใบปะ
อืม
ไม่ มันก็
มันก็จะ
โชคดีอะไปอะเปล่า
โชคดี เป็นคนโชคดีเกิดมาโชคดี เอส เอส อาร์ ใครคู่ใครนะ
มี
เรายังไม่ได้บอกเลยว่ามันเป็น
มีคน
เอส
รูปคู่
อาร์ เป็นรูปอุ่มตีลังกาค่ะ อิน
เออ
อิน ซักผ้า
มีมีคนบอกโห เอส เอส อาร์ เป็นใบเปล่าขาวทั้งใบ เปิดมาบันเทิง
พิเศษสุด
ไม่เอส
เลย
อาร์เป็นรูปไม้อย่างเนี้ยเดียว
เลย
เป็นไม้อะไม้อย่างเดียว
หรือเป็นรูปรองเท้าแดงพี่อุ๋ม
แล้วก็เขียนข้อความว่าอยากเจอเธอแล้วนะอย่างเงี้ย
ก็เป็นได้
หรืออาจจะเป็นภาพจับผิด แบบจับผิดเนี่ย
เออ หรืออาจจะเป็นแบบ เอส เอส อาร์ อาจจะเป็นแบบเราสี่คนก็ได้
อ่าหรืออาจจะเป็น
ใครจะไปรู้
เออ
ก็ต้องรอลุ้นกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไง แต่เรายังไม่ได้บอกนะคะว่ามันเป็นรูปคู่อะเราบอกไปยัง ยัง
โอเค
เหมือนขยี้อะ
ขยี้แล้ว
เหมือนขยี้
นั่นแหละค่ะทุกคน เอ้า มีคนบอกว่าแต่เมื่อวานหลุดแล้วเป็นรูปคู่
เมื่อวานมีคนหลุด
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดของเราเหรอ
เออ
ตัวจี๊ด
อืมไปว่าใครเขาไม่ได้เลย
ผมตีคู่ไปกับอินแล้วตอนเนี้ย
ไปเรียกเขาตัวจี๊ดไม่ได้เลย
คือเมื่อวานกับวันเนี้ยน่าจะเป็นข้อพิสูจน์ให้แฟนคลับเห็นแล้วแหละว่าทำไมต้องแยกอินกับอุ๋ม
กะอุ๋ม จริงๆอ่ะเราอยากลองบางทีเราอยากลองให้เขาอ่ะคู่กันอิงกับอุ๋มเนี่ยแต่กลัวว่า
อยากอยากให้เขาได้คู่เออ เออ เบรกแตก
เบรกมาอยู่
ไปให้สุด
ไม่
มีสิบสี่แบบเห็น
นะคะ
เห็นทุกแบบ
หมดเลยสิบสี่แบบ
นี่นะคะ
แล้วก็จะมาเริ่มกันตั้งแต่แบบแบบแรกนะคะเออ
แล้วแบบกรีดเนี้ยทีละรูปแบบบานเลย เขาบอก เอส อาร์ เป็นรูปเกตหน้าสด
ทุกคนไปดูได้ในช่องเพซเซลนะคะ
งอนงอน
โกรธอันเนี้ยแบบงอนน่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้แบบว่าไลฟ์หน้าสดแล้วใช่ไหม
ฟ้องแฟนคลับ
เออเขาบอกเขาไม่ให้ไลฟ์หน้าสดแล้วเขาบอกยิ่งใหญ่มากทุกคนแบบว่าเป็นแบบพี่แบบพี่พี่แบบทีมงานแบบเกตห้ามเลยนะเนี่ยเข้าหลังอ่ะห้ามไลฟ์สดนะนะแบบไลฟ์
ฟ้องแฟนคลับ ห้ามไลฟ์สดแบบ
ทำอะไรสดเลยเหรอ
ไลฟ์สดแบบหน้าสดเลยนะต้องแต่งหน้านะก็โอเคค่ะโอเคค่ะแล้วก็แบบไม่ได้ไลฟ์มานานโหแล้วก็ไปเห็นคลิปอ่ะคลิปในช่อง
ห้ามไลฟ์สดหน้าสด
original แบบ Official PRETZELLE อ่ะลงเป็นเกตแบบที่ยังไม่แต่งหน้าแบบรอแต่งหน้าแล้วสดแบบ
ไม่เราไม่ใช่ แล้วไม่แล้วมันเหนือกว่าไม่แต่งหน้าคือเหมือนเธอกับ
โหลด
กบกบอะไรทุกอย่างบนหน้าเธอแล้วเธออยู่เนี่ย
แล้วตอนนั้นมันตีห้าครึ่งอ่ะเหมือนแบบจะไปถ่าย เอ็ม วี อ่ะแล้วเป็นหน้าสดตอนตีห้าครึ่งอ่ะ
งอน แล้วฟ้องแฟนคลับ
แล้วที่ผ่านมาที่เกด
งอนแล้ว
ไม่ได้ไลฟ์อะ เพราะเกดไม่อยากหน้าสด
งอนละ แต่ตอนนี้ไม่เป็นไร
ของแฟนคลับ
หายงอนแหละ เราก็จะมาไลฟ์กันแบบนี้นะคะทุกคนเดือนนี้ทุกคนจะได้เห็นหน้าพวกเราไลฟ์สดบ่อยมากๆเลยใช่ไหม
แล้วหน้าสดไหมคะ
ไม่สดละ
ไลฟ์ที่ไหนคะน้องเกส
ไลฟ์ใน วี บี ค่ะทุกคน ถ้าแบบใครแบบว่าติดตามใน อินสตาแกรม ของพวกเรา
ติดตาม
หรือว่าแบบว่าติดตามช่อง PRETZelle อะไรอย่างนี้ก็จะเห็นนะคะว่าเราก็จะมีไลฟ์กับช่อง วี บี นะคะ แล้วก็รอดูว่าเราจะมาไลฟ์วันไหนบ้างเนาะ แล้วก็แบบว่า
ก็มี พรุ่งนี้ก็มีเราสองคน
ไม่ใช่พรุ่งนี้ดิ พรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้ดิเดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ตีหมวกแตกเลย
อย่าแกล้งน้องผมน้องข้างบนนะ
ผมน้อย ทุกคนเกตมันมีรูปผมอย่างเงี้ย ผมน้อย อินเคยเคยล้อเกตอะว่าเกตเหมือนลูกวัวเปียก
เออพี
<laughs> เกตเต้นอะ
่
อ่ะ พรุ่งนี้นะคะเราจะมาไลฟ์
ใช่โดนเตะอินก็ได้
ไลฟ์สดคู่กันสอง่คนนะคะ
ใช
ก็ยังไงต่อ
ช่วยพี่อุ๋มหน่อย
<laughs> ละทิ้งหน้าที่บ้างไม่ได้
อะไรอะ อยู่ๆอยู่ๆก็เล่นคนเดียวอีกแล้วอ่ะ
นั่นแหละ บีบี้นะคะพรุ่งนี้เป็นเราสองคนนะคะ ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปดูนะ
ใช่ค่ะ รอดูใน story ไอ จี พวกเราก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพอใกล้ๆจะไลฟ์เนี่ยเราก็จะแบบ
เราจะแปะลิงก์ให้
ใช่ แล้วเราก็จะแบบว่ามีช่องแบบว่าชื่อ ไอ ดี ของใน วี บี เนอะว่ามันชื่อห้องอะไรอะไรเงี้ย แล้วทุกคนก็สามารถเข้าไปดูเราในนั้นได้เข้าไปตีมอนให้เราเข้าไปส่ง candy ให้เราได้ค่ะ
อ่าถ้าอยากรู้ว่าตีมอนคืออะไร candy คืออะไรต้องไงคะ เจอกันที่
เข้าไปดู <laughs> อยากรู้ก็ต้องเข้าไปดู
แฟนคลับบอกขอบคุณนะที่บอกขอบคุณนะ
ส่งให้อย่างหวาน ส่งให้อย่างหวาน
ก็ถ้าใครอยากรู้นะคะ ก็รอเจอกับพวกเราพรุ่งนี้ที่แอป
วีบีค่ะ
วี บี นะคะ
ใช
ก็เดี๋ยวเราติดตามใน
่
Story ไอ จี เราสองคนนะคะ เราก็จะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะตอนกี่โมงคะ
ใช่ หกโม
หกโมงนะคะ
ง
เลิกงานพอดีเลย
แต่ว่าเราเริ่มไลฟ์หนึ่งทุ่ม
หนึ่งทุ่ม
ตอนหนึ่งทุ่ม คือหกโมงเนี่ยเราจะแปะลิงก์นะคะ แต่ว่าเราเริ่มไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มค่ะ
มีคนบอก
เฮ้ย
คนคนที่ไหน
<laughs> มีคนบอกว่า มีคนบอกว่า
แบบ
มีคนคอมเมนต์มาว่าอยากได้ก้อยต้องทำไง อะไรคือก้อย
นี่ไงก้อย
member อีกคนไง
ก้อย
อ๋อเหรอ ขอโท
ก้อยก็ยืนอยู่ตรงนี้
ษ
แกถามได้ยังไง เนี่ยก้อยของเรา ไม่เป็นไรนะ
วงเดียวกันไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไม member ทำไมจำ member
ก็ในสิบสี่รูปก็จะมีรูปก้อยด้วย
ไม่แน่นะทุกคน
ไม่ เอส เอส อาร์ คือรูปก้อย
เออ
ก้อยกับโป้ง
ก้อยกับโป่ง
ก็ถ้าเกิดใครได้ก้อยไปก็เอามาบอกพวกเราด้วยนะคะ
นี่แฟนคลับบอกว่าอินไอบอกว่าไม่ให้ตีมอนแซงอินไอด้วย
เออเขาวางกับดักไว้นะรู้ไหม
ใช่ เขาบอกแฟนคลับว่าห้ามให้เกินเวลหกนะ ตอนที่อุ่มกับเกตมาไลฟ์
อื
แต่
ม เดี๋ยวผมจะไปตีไอซ์กับอินเองค่ะ
แต่ว่า ไม่ต้องมอนหรอก
ไม่เป็นไรเราจะสู้สุดใจเนาะ
ชอบอ่ะ พี่เทคหนูอ่ะ <laughs> น้องเกดเป็นคนที่ไหนคะ บนดินหรือบนฟ้า แล้วเป็น
กันละ
พี่ออยควันอ่ะ พี่เทคหนูอ่ะ
ไอ้เราชอบคอมเมนต์อะไร
จ้าง จ้างมาเท่าไหร่
อันนี้หน้ามา
หน้ามาจ้างมา
มีคนบอกว่าจะได้คอกับน้องก้อยไหม
อยากคอกับน้องก้อยเหรอคะ มันจะไม่หลอนไปหน่อยเหรอ
น่ากลัวอยู่นะ
ไม่เราแบบได้สิทธิ์วิดีโอคอลมาแต่เปิดมาเป็นแบบเนี้ย
เป็นอย่างเงี้ย
เอาไหมคะพี่
เราผลักเกตตะเกียนะ เราเกตแบบกิ้งกุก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 เลย ผลักน้องแรงอยู่นะเอาดีๆนะ เนอะอุ่มเราอะนิยมความรุนแรงเมื่อกี้ตกใจเหมือนกันนะหันไปแล้วเกสรแบบกระเด็นอะ
ไม่แต่
ก็ให้เจอก้อยไง
แต่อุ่มมาว่าอุ่มเลี้ยงน้องให้แข็งแกร่งต่อสู้กับ
ใช่
ทุกอย่าง
สังคมได้แบบว่าสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันแบบว่าเจออันตรายเงี้ย
ใช่ คือไอ้อะชอบบอกว่าอุ่มรุนแรงแต่มันเป็นเพราะว่าไอ้อะร่างกายอ่อนแอไงถ้าอย่างเกดอะผักอะเกดก็ยังฝืนได้เนี่ยเออแต่ว่าแบบพอเป็นไอ้อะไอ้มันแบบ
อ่า
<groans> ปิวไปเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยบอกว่าอุ่มใช้ความรุนแรงจริงอุ่มแค่แบบแค่นี้เองอะใช่ไหม
ต้องใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าวันอิงไอก็ใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์เต็มที่อยู่เหมือนกัน
อะไรทำอะไรกัน
โอ้ยในวีบี้อ่ะเขาฟ้องไว้เพียบ
ใช่เหมือนจะได้ยินแวบๆอยู่เรื่องอะไรพี่อุ่มพี่อุ่มอะไรซื้อของอะไรสักอย่างได้ยินแบบแววๆแล้วก็รู้แล้วแหละว่าพูดถึงอะเอาเถอะโอเคก็ทุกคนคะเราจะมาย้ำกันอีกรอบนึงนะคะว่า
เออ
<coughs> อันนี้นะคะคือ photocard set ของเรานะคะ อันนี้คือ สองร้อยห้าสิบ บาทจะได้ทั้งหมด หก ใบแบบแน่ๆนะคะ ก็จะมี photo set
ใช่ค่ะ ก็จะมีใช
สามใบ
่
trading card สอง ใบโพลารอยด์หนึ่งใบนะคะ แล้วก็จะมีบัตรอันนี้เอาไว้ลุ้นรับสิทธิ์วิดีโอคอลกับเรานะคะ สี่สิบ สิทธิ์ แต่ละคนก็ต้องต้องเอาอันนี้ไปลงทะเบียนนะคะ
แล้วก็ถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วได้เป็นผู้โชคดีก็ต้องนำใบนี้ไปยืนยันเพราะฉะนั้นใบนี้ต้องเก็บไว้ห้ามหายนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ก็ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทเนาะ
ใช
ขายถึงวัน่ที่ สิบสองพฤศจิกาเวลา
สิบสองพฤศจิกาย น ห้าทุ่มห้าสิบเก้าค่ะปิดขายแล้ว
ใช่ ใครจะไปซื้อตอน ห้าทุ่มห้าสิบแปด
ก็ได้อยู่ห้าทุ่มห้าสิบแปดยังยังยังทันอยู่ถ้าเน็ตไว
ทันไหม ทันอยู่ อืม ถ้า ห้าทุ่มห้าสิบแปด กับ ห้าสิบเก้า วิ
ก็ยังได้อยู่เพราะว่ายังไม่เที่ยงคืนเนี่ย
แล้วห้าทุ่ม
พอปิดตอนห้าทุ่มห้าสิบเก้า
ปิดตอน ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นะคะ เพราะฉะนั้นยังมีเวลาอีกเยอะมาก แต่ว่ารีบไปซื้อก็ดี อย่าให้ฉิวเฉียดนะคะ
ใช่ ตอนนี้เลยก็เลย
กดไปเลย
อยากได้ใบแบบอย่างนี้ก็กดเลย
ลองพูดหน่อยเธอเธอว่าแบบชอบรูปใครแบบว่า
อย่างงี้
จริงๆอ่ะถ้า
ยังไงก็ต้องชอบรูปตัวเองอยู่แล้ว
ไม่ยอมหรอก
ไม่ยอม
ไม่แต่ว่าเนี่ยชอบ trading card ใบนี้
สีแดง
เออใบคนหัวแดง
ไม่ เป็นเป็นไอเนี่ย <laughs> เป็นม่านเปล่า
เป็นม่าน
เออในในบรรดาแบบสามอันอะไรเงี้ยชอบชอบอันไหนชอบแบบว่าโพลารอยด์ trading card หรือว่า photo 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 set
ผมชอบ trading card
เออ trading card มันมีความแบบ
มันบอกไม่ถูกอ่ะมันเหมือนแบบ
เป็นการ์ดอะ
อาจจะเป็นเพราะชอบเล่นบอร์ดเกมด้วยปะ แล้วพอมันเป็น trading card มันเหมือนแบบ
แล้วตัดภาพไปเป็นแบบอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแฟนคลับอ่ะอาจจะซื้อไปเล่นบอร์ดเกมก็ได้นะ แล้วแบบไอซ์เป็นแบบเป็นแบบรับ
เออเป็น
Character
บทเป็น
character
นี้
นางเอกอุ่มรับบทเป็นแบบ
อะไรอย่างเงี้ยหรอ
นางร้าย
คนบ้าทำร้ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ทำไมทำร้ายตัวเองอะ
เอออินเป็นแบบ จอมปล่อยไก่ ส่วนเกดเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญแบบผู้มีความรู้
เออ จริงนะถ้าสมมติว่าสมมติว่าแบบเล่นเกมแบบอะไรยากๆแล้วได้ใบพี่อินก็คือต้องแบบเผยความลับทุกอย่างทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไม่ต้องไปเล่นบอร์ดเกมได้เลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็ซื้อไปหลายๆเซต
โอเค
ที่พูดมา
ที่พูดมาทั้งหมดนะ
แต่ว่าสำหรับเนี่ยคิดว่ามันคุ้มเพราะว่ามีโพลารอยด์แบบว่ามันเป็นโพลารอยด์แบบ
อืมแต่โพลารอยด์คุ้ม
สวยอะแล้วก็ดูแพงมากแต่ว่าทุกคน
แฟนคลับบอกให้ดูทำไมดีกว่าหันอย่างเงี้ย
แต่ว่าแบบทุกคนก็จะได้ไปแบบคนละหนึ่งใบเลยอะทุกการสั่งซื้อแต่ว่ามันก็มีแปดแบบถ้าใครแบบอยากสะสมให้ครบก็อาจจะซื้อเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆใช่
ใช่แล้วค่ะ ก็ยังไงก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องไปกันก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ
ขอให้
ไว้เจอกัน
ขอให้ได้สิทธิ์วิดีโอคอลนะคะแล้วก็ขอให้ได้ เอส เอส อาร์ ค่ะ
อืมหลายๆ
เออ
สาธุบุญ
คนบอกโฮยแบบถอดใจอ่ะท้อมากคิดว่าแบบไม่ได้คอแน่ๆเลย
อย่าเพิ่งท้อค่ะ
ลองให้กำลังใจหน่อย
อย่าเพิ่งท้อ เรามีใบนี้อยู่นะคะ เรามีใบนี้อยู่เราก็เหมือนมีฝันนะคะ
ใน
ฝันที่ต้องไปให้ถึง ถ้าเราไม่ท้อเราก็อาจจะได้ แต่ถ้าเราท้อโยนทิ้งไป แล้วก็จะไม่ได้
แต่อ่ะพูดก็พูด photocard set เนี้ยถึงไม่ได้เสียวิดีโอคอลอะแต่รูปที่ได้ไปคือ
ใช่
ใช่ คือไม่ได้วิดีโอคอลก็ก็รูปก็คุ้มมากจริงๆ
สองร้อยห้าสิบสามเซตหกลูก
หกรูป
คุ้มมาก
ทุกวันเนี้ยทีมงานต้องระวังนะคะว่า PRETZELLE จะขโมยเมื่อไหร่
เออต้องเรา
คือคือ
เพราะเมื่อวานน่ะแอบขโมยถ่ายไปแล้ว
คืออยาก อยากได้ไม่ไหว
ถ่าย นะคะทุกคนก็
ใช่
ยังไงก็ไว้เจอกับพวกเราพรุ่งนี้ใหม่นะคะ อุ่มกับเกดนะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย